ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคันกับ ไอ TOYOTA WISH ก็มาด้วยการ น้ำมันเครื่องรั่วนะครับเนี่ยจะพวกจุด คราบน้ำมันเครื่องแล้วก็มี คราบปั๊มน้ำรั่วตอนนี้ก็กำลังถอด ก็จะเอาฝาหน้าออก ก็รื้อเยอะมากครับรื้อยาก แล้วก็เปลี่ยนพวกซีลเนี้ยครับ เนี่ย ซีลฝาหน้า แล้วก็ทำจุดรั่วซึมข้างหลังครับ ฝาหน้ารั่วแล้วก็พวกโอลิง กับโอลิงเซนเซอร์ กับตัวอุด ตัวดันโซ่เราลิ้นครับผม เนี่ยที่รั่ว ตอนนี้ก็ไล่ถอด ไอ้ปั๊มน้ำ ครับฝาหน้าก็ออกไปที่เรียบร้อย ก็ตรงที่รั่วก็จะเป็นจุดนี้นี่ จุดระหว่างต่อกับ ฝาสูบกับไอ้นี่เนี่ยเสื้อ ก็กาวหมดสภาพนะครับผม แล้วก็ปั๊มน้ำ ก็รั่วก็ตัวนี้ถอดออกมาแล้ว ถอดยากมาก แล้วก็ถอดอ่าน ปะเก็นนางด้วยครับผมนี่ก็ออกมาเรียบร้อยมาแล้ว ฝาหน้าก็ล้างให้ใหม่ขัดทำความสะอาด นี่ต้องซักคัดด้วยนะนี่แค่ออกน้ำเลย โอเคอะไรก็มาครบหมดแล้ว พวกยางฝาวาล์วพวกท่ออากาศแล้วก็ปั๊มน้ำครับผม ก็เตรียมประกอบ นี่เลยครับปั๊มน้ำ นี่ของเก่า นี่ของเก่าคราบที่รั่ว เปลี่ยน ของใหม่ นี่เลยครับของใหม่ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวประกอบฝาหน้าครับ กับปั๊มน้ำ ครับผม ครับก็ประกอบเสร็จแล้วครับผมงานซ่อม น้ำมันรั่วซึม ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องไว้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนปั๊มน้ำด้วย ครับตอนนี้ก็ไล่ระบบน้ำ แล้วก็เช็ครั่วซึม นี่เลย เหลือปั๊มน้ำใหม่ ลงเลยโอเคไม่รั่วแล้วลงเลยลุงศักดิ์ เดี๋ยวสตาร์ทไว้ ชั่วโมงนึง ครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็มาดูว่า จะมีจุดรั่วไหมนะครับผมตอนเครื่องร้อนๆ เดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้เลย โอเคเรามาดูกันอีกที แล้วก็ออกไปลองวิ่ง ครับ ครับผมก็ สตาร์ททิ้งไว้สักพักนึงแล้วก็ไม่มีรั่วไม่ซึมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ไม่มีหยด พอที่มานี่ก็ไหลไหลมาเลย เนี่ยคราบน้ำมันไหลตรงมานี่แล้วก็มาอยู่ที่ก้นอ่างเปียกหมดเลย อันนี้ก็สตาร์ทไว้เป็นชั่วโมงแล้วครับนะ แล้วก็ระบบน้ำพวกนี้ก็ไม่รั่วแล้วครับงานเปลี่ยนไอ้ ปั๊มน้ำด้วยครับ นะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กับงานจุดรั่วซึม ข้างล่างก็ไม่มีรั่วนะครับผมนะ นี่เลยพ่นล้างให้แห้งหมดแล้วครับ แห้งหมดแล้วทุกจุด แล้วข้างหลัง นี่ข้างหลังนะครับผมนะ แห้งเลยนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับนะ ได้ยินเสียงพัดลมทำงานก็สตาร์ททิ้งไว้ จนความร้อนขึ้นนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ออกไปลองวิ่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็มายกดูครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ